สวัสดีครับ ผมก๊อฟจาก NVERY Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ นะครับ ที่จะกล่าวถึงในเรื่องของการเจาะลึกลงไปในเรื่องของการตรวจสอบเทียบเคียงเนื้อโลหะผสมของหลวงพ่อเงินให้มากขึ้นนะครับ และเราก็จะคุยกันในเรื่องของสามหัวข้อใหญ่ดังนี้นะครับนะครับ จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบธาตุโลหะในโลหะผสมของหลวงพ่อเงินนะครับในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบเทียบเคียงเนื้อโลหะผสมในหลวงพ่อเงินนะครับด้วยกล้องกำลังการขยายสูง ในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับการแต่งหุ่นเทียนในหลวงพ่อเงินนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการตรวจสอบเนื้อโลหะผสมในหลวงพ่อเงินไม่ว่าจะตรวจสอบจากเครื่อง EDS หรือเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์นั้นตามที่เคยกล่าวไปแล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินในยุคแรกๆนั้นเนี่ยที่ชาวบ้านเนี่ยมีการนำโลหะต่างๆเนี่ยมาทำการหล่อหลวงพ่อขึ้นมานะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยโลหะต่างๆเนี่ยจะมีส่วนผสมเนี่ยไม่ค่อยคงที่นะครับดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะใช้ในการในเรื่องของการเก็บสถิติได้เก็บสถิติก็ใช้ได้ยากนะครับเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นเปอร์เซ็นต์ทองแดงเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ของนิกเกิลเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ของสังกะสีเท่าไหร่แบบนี้อัตราส่วนของการใช้เนี่ยมันจะแล้วแต่การสร้างของชาวบ้านในแต่ละครั้งนะครับซึ่งจะไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเป็นจึงเป็นเรื่องที่ยากแต่ในช่วงยุคหลังๆนั้นนะครับที่พระมีการหล่อมาจากโรงหล่อนะครับได้แก่หลวงพ่อเงินนิยมนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินจอบใหญ่หลวงพ่อเงินจอบเล็กตรงนี้หลวงพ่อเงินเนี่ยสามารถที่จะนำมาเก็บสถิติได้นะครับระบุลงไปได้ว่าในในช่วงนั้นเนี่ยมีค่าเฉลี่ยของโลหะอะไรบ้างในการผสมทำหลวงพ่อเงินขึ้นมานะครับจึงทำให้คนที่มีหลวงพ่อเงินเป็นจำนวนมากนะครับที่มีการคัดสรรและเก็บไว้แล้วอาจจะได้เปรียบมากในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะว่าสามารถรวบรวมและเก็บสถิติหาค่าเฉลี่ยของหลวงพ่อเงินในยุคนั้นๆได้นะครับโดยเก็บค่าโลหะของหลวงพ่อเงินในยุคหลังๆนะครับได้ค่าเป็นโลหะชนิดอะไรบ้างนะโลหะมีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาคำนวณหาค่า error นะครับหาค่าเบี่ยงเบนก็สรุปออกมานะครับจะได้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ของโลหะผสมของหลวงพ่อเงินในยุคนั้นๆหรือว่าในโรงหล่อนั้นๆนะครับเมื่อได้ค่าเหล่านี้มาแล้วแล้วเราไปเจอหลวงพ่อเงินที่ในตลาดพระนะครับแล้วก็นำมาตรวจสอบเรื่องของค่าโลหะเหมือนกันแล้วก็นำมาเทียบเคียงกับค่าตัวอย่างที่เรามีเนี่ยเราก็จะทราบได้ว่าหลวงพ่อเงินมีธาตุโลหะเนี่ยใกล้เคียงกันไหมนะครับก็จะใช้เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่จะใช้ดูว่าหลวงพ่อเงินนั้นเนี่ยมีส่วนผสมอยู่ในยุคเดียวกันไหมอยู่ในช่วงยุคนั้นไหมนะครับตามเปอร์เซ็นต์ของที่ได้เก็บมาเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่าหลวงพ่อเงินที่เราได้มาเนี่ยมีความเก่า อยู่ในช่วงยุคที่มีการจัดสร้างของโรงหล่อนั้นหรือไม่นะครับทำให้เราเก็บหลวงพ่อเงินได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับวิธีนี้ก็ไม่ได้เป็นวิธีที่ใช้ในเรื่องของการยืนยันความเก่าแท้ทันยุคของหลวงพ่อเงินได้แต่เพียงอย่างเดียวนะครับยังไงเนี่ยยังต้องมีการพิจารณาใช้เรื่องของการตรวจสอบด้วยวิธีการอื่นๆประกอบไปด้วยเช่นเรื่องของการเทียบเคียงเนื้อโลหะผสมในหลวงพ่อเงินเป็นต้นนะครับส่วนในเรื่องของการสแกนเนื้อพระนะครับในการดูโลหะเปอร์เซ็นต์ของหลวงพ่อเงินนะครับก็ต้องทำในหลายๆจุดทั่วทั้งองค์ด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็เก็บสถิติลงไปนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ ตรวจสอบเนื้อโลหะผสมของหลวงพ่อเงินด้วยกล้องกำลังการขยายสูงนะครับ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับก่อนที่เราจะตรวจสอบในเรื่องของพระที่เราได้มาจากตลาดหรือว่าเราไปเช่ามานะครับที่เป็นพระหลวงพ่อเงินเราจะนำมาเปรียบเทียบได้เนี่ยคือเราจะต้องมีวัสดุ ต้นแบบก่อนนะครับก็คือเป็นพระหลวงพ่อเงินที่มีความมั่นใจว่ามีความเก่าจริงๆที่เราคัดไว้อยู่แล้วหรือว่าเป็นวัสดุเทียบเคียงที่อยู่ในช่วงยุคนั้นๆถ้าเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับเราก็นำมาใช้กล้องกำลังการขยายสูงเนี่ยทำการขยายเนื้อพระเปรียบเทียบกับพระต้นแบบที่เรามีนะครับโดยจะมีหลักการในการดูนะครับก็คือการแยกตัวของโลหะผสมหลายชนิดที่ไม่เข้ากันนะครับที่อยู่ในระยะเวลาเนี่ยเป็นร้อยๆปีจากนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของสนิมโลหะนะครับที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะครับซึ่งผ่านระยะเวลามาเป็นเป็นร้อยร้อยปีแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูในเรื่องของการกินของสนิมเข้าไปในเนื้อพระนะครับแล้วก็มีการงอกนะครับมีการทับซ้อนของตัวโลหะค่อนข้างที่จะ บ่งบอกได้ถึงความเก่าของโลหะนั้นๆในเรื่องของการขยายนะครับตามที่เคยได้มีการบอกมาแล้วว่าเช่นเดียวกับพระสมเด็จนะครับคือเราต้องขยายเนี่ยก็คือขยายในทั่วทั้งองค์พระในหลายๆจุดนะครับโดยหลักการขยายเนี่ยน่าจะต้องมีเป็นพันจุดขึ้นไปและนอกจากนั้นนะครับเรายังต้องมีการดูในเรื่องของเศษวัสดุต่างๆนะครับอย่างเช่นเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับหรือว่าดินขี้วัวที่พอกทับอยู่บนเนื้อพระของพ่อเงินด้วยนะครับในเรื่องของตัวกรวดหรือเม็ดทรายนะครับก็จะต้องมีลักษณะที่ เป็นเม็ดกรวดที่มนๆนะครับไม่แหลมไม่คมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าฝังอยู่ในเนื้อพระแล้วก็ผ่านกาลเวลามาเป็น ร้อยร้อยปีนะครับเรื่องของความคมของเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยก็จะหมดไปนะครับส่วนของดินขี้วัวที่มีอยู่ในองค์พระมันก็จะบ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้มีการลักษณะการทำการหล่อและเข้าช่อหรือทำแบบแม่พิมพ์มาเนี่ยเป็นการทำแบบโบราณซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยพิจารณาได้ถึงว่าพระองค์เนี่ยกรรมวิธีการสร้างมาที่ในอยู่ในยุคนั้นหรือไม่ และต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างของเนื้อพระเทียบเคียงกันนะครับโดยเนื้อพระด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเนื้อพระที่ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับแล้วก็ไม่ไม่ถึงยุคนะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นเนื้อของโลหะผสมของหลวงพ่อเงินที่ถึงยุคนะครับแล้วก็ทันหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูพิจารณากันดูนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปที่หนึ่งกันเลยนะครับรูปที่หนึ่งทางด้านซ้ายมือถ้าสังเกตนะครับจะเป็นเนื้อพระหล่อโลหะผสมแต่ว่าเนื้อพระเนี่ยถ้าให้สังเกตดีๆจะยังไม่เกิดการ migration ของตัวเนื้อโลหะเลยนะครับจะเห็นว่าเนื้อโลหะเนี่ยจะมีความเรียบตึงก็ในส่วนของสนิมก็ยังไม่มีพัฒนาการมากนักนะครับจะเห็นว่าสนิมยังไม่เกิดการกัดกร่อนหรือกินลงไปในเนื้อมากนักแล้วก็ยังไม่มีลักษณะของการทับซ้อนกันของสนิมที่เป็นเม็ดๆๆขึ้นมานะครับผิดกับรูปทางด้านขวามือจะเห็นว่าอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือจะเห็นการ migration ของเนื้อนะครับเกิดจากโลหะต่างชนิดกันเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปก็จะเริ่มมีการแยกตัวออกมาแล้วก็จากนั้นเนี่ยเมื่อแยกตัวแล้วเนื้อโลหะเนี่ยสัมผัสอากาศก็จะเห็นว่าเกิดการออกซิเดชันเกิดขึ้นก็คือเกิดสนิมขึ้นแล้วก็ตัวสนิมเนี่ยค่อนข้างจะมีการทับซ้อนนะครับเกิดเป็นเม็ดๆๆตามโลหะแต่ละชนิดแล้วก็สนิมเนี่ยก็จะมีการกินเนื้อเข้าไปในผิวของตัว โลหะผสมของหลวงพ่อเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าเนื้อทางด้านขวามือเนี่ยมีความเก่ากว่าเนื้อทางด้านซ้ายมือค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปที่สองกันนะครับรูปที่สองจะเป็นในส่วนสันๆนะครับน่าจะเป็นในส่วนของจมูกรูปทางด้านซ้ายมือเห็นว่าเนื้อพระค่อนข้างจะตึงนะครับแล้วก็ให้สังเกตง่ายๆเลยเนื้อพระยังไม่เกิดการแยกตัวของเนื้อนะครับหรือเกิดการ migration ของเนื้อขึ้นมาจะเห็นว่าเนื้อยังไม่ค่อยมีสนิมขึ้นมาเท่าไหร่นะครับแต่ผิดกับทางด้านเนื้อพระทางด้านขวามือนะครับจะเห็นว่ามีเริ่มมีการเกิดการ migration การแยกตัวของเนื้อโลหะตามระยะเวลาแล้วที่ตัวเนื้อเองเนี่ยจะเห็นว่าสนิมเนี่ยกินเข้าไปจนกระทั่งแบบเนื้อพระเนี่ยมีลักษณะเป็น texture ที่ซับซ้อนกันรวมถึงสนิมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเม็ดขึ้นมานะครับออยู่ในในร่องรอยของการ migration หรือบนเนื้อของการ migration ด้วยนะครับจะเห็นว่าเนื้อพระของทางด้านขวามือเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความเก่ากว่าเนื้อพระทางด้านซ้ายมือที่เป็นในส่วนของสันๆเนี่ยยังเห็นได้ชัดนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปที่สามนะครับรูปทางด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นว่าเนื้อพระยังมีสนิมยังไม่ค่อยจะมากนักในส่วนของเรื่องของการแยกตัวของเนื้อโลหะยังไม่มีเลยนะครับก็จะเห็นว่าเนื้อพระเนี่ยจะยังค่อนข้างใหม่อยู่แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ย texture ของเนื้อพระก็ยังไม่มีการทับซ้อนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าพอมาดูในรูปของทางด้านขวามือเราจะเห็นว่าอันดับแรกๆเลยเป็นในเรื่องของการแยกตัวของเนื้อโลหะตามระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับแล้วก็ในส่วนของสนิมโลหะก็จะเห็นว่าเกิดขึ้นบนผิวของการแยกตัวนั้นๆนะจะเห็นว่าเป็นเม็ดๆนะครับแล้วมีมิติของการทับซ้อนของเนื้อโลหะค่อนข้างชัดเจนจะเห็นว่ารูปทางด้านขวามือเนื้อพระจะมีความเก่ากว่ารูปทางด้านซ้ายมือค่อนข้างเยอะนะครับนะครับเป็นรูปที่สี่นะครับในส่วนของรูปที่สี่เนี่ยจะเห็น เนื้อพระทางด้านซ้ายมือนะจะเห็นว่ามีค่อนข้างมีความผิดปกติตรงที่ว่าเนื้อพระถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะคล้ายๆว่าเกิดการ migration หรือการแยกตัวของเนื้อโลหะแต่จริงๆแล้วถ้าสังเกตให้ดีๆจะเหมือนกับว่ามีการล้างพระมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้ลักษณะของสารเคมีในการกัดผิวพระดังนั้นการเกิดลักษณะของการ migration เนี่ยจึงดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็สนิมเนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าบนหลักการแล้วมันจะต้องมีการ migration ของเนื้อโลหะหรือการแยกตัวของเนื้อโลหะตามระยะเวลาด้วยร่วมกับสนิมนะครับผิดกับเนื้อทางด้านขวามือจะเห็นว่าเนื้อทางด้านขวามือเนื้อโลหะมีการกัดกร่อนของสนิมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการงอกของสนิมด้วยรวมทั้งเกิดการแยกตัวของเนื้อโลหะตามระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานก็เลยจะสรุปว่าในเนื้อโลหะทางด้านขวามือจะมีความเก่ากว่าเนื้อโลหะทางด้านซ้ายมือค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้สังเกตดีๆว่าเนื้อพระของทางด้านซ้ายมือก็จะเหมือนกับว่ามีการลักษณะของการใช้สารเคมีบางอย่างเพื่อล้างผิวพระด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูรูปที่ห้ากันนะครับรูปที่ห้ารูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อพระเนี่ยค่อนข้างตึงเลยนะครับยังไม่มีเกิดการแยกตัวของโลหะผสมตามระยะเวลานะครับจะเห็นว่าเนื้อก็จะมีสนิมอยู่บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่เท่ากับเนื้อทางด้านขวามือนะครับทีนี้เราพอมาดูเนื้อทางด้านขวามือเนี่ยจะสังเกตว่าเนื้ออันนี้จะมีเหมือนกับหลุมอยู่ด้วยนะครับหลุมตรงเนี้ย มันจะมีการข้างในเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของเม็ดกรวดเม็ดทรายหรือว่าเป็นเนื้อแร่อะไรบางอย่างนะครับที่ฝังอยู่ข้างในแต่ว่าจะให้สังเกตดีๆตัวเนื้อพระจะเกิดการ migration หรือเกิดการแยกตัวของเนื้อโลหะเนี่ยตามระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับตัวเนื้อพระจะเห็นว่าสนิมจะค่อนข้างที่จะเป็นเม็ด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 นะครับหลากหลายแล้วก็มีการทับซ้อนกันของสนิมโลหะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับเป็น texture ที่ชัดเจนถ้าจะให้สังเกตดีๆนะครับซึ่งแต่ว่าภาพเนี่ยยังมองไม่เห็นนะครับการ migration ตรงนี้หรือการเกิดสนิมจะจะกินอยู่เข้าไปในในตัวหลุมนั้นด้วยนะครับจะเห็นว่าเนื้อพระของทางด้านขวามืออาจจะมีความเก่ากว่าเนื้อพระทางด้านซ้ายมือค่อนข้างชัดเจน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูตัวอย่างการเทียบเคียงเนื้อโลหะในส่วนที่ผ่านกับไม่ผ่านนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของการดูร่องรอยการแต่งหุ่นเทียนเปรียบเทียบกันโดยมีหลักการในการดูแบบนี้นะครับการดูร่องรอยนะแต่งหุ่นเทียนโดยเกิดจากช่างนะครับใช้เครื่องมือนะนำหุ่นเทียนที่มีการปั้นขึ้นมานะครับหรือว่ามีการถอดพิมพ์มานำหุ่นเทียนมาทำการใช้อุปกรณ์ช่างนะครับในการตกแต่งตามร่องนะครับต่างๆอย่างเช่นร่องปากนะร่องตานะร่องจีวรให้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการนำเศษเกินของเนื้อออกไปด้วยนะครับจากตัวองค์พระที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งก่อนที่จะนำองค์พระมาพอกด้วยดินขี้วัวแล้วก็เอามาพอกดินทับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะทำการเอาเข้าช่อแล้วก็เตรียมหล่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในเรื่องของการแต่งหุ่นเทียนเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างพระที่ไม่ผ่านนะครับกับการตรวจสอบกับพระที่ผ่านแล้วนะครับในเรื่องของการตรวจสอบว่ามีลักษณะของการตกแต่งหุ่นเทียนเป็นยังไงบ้างใกล้เคียงกันไหมนะครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูร่องรอยเชิงช่างกันนะครับเป็นลักษณะของการแต่งหุ่นเทียนที่องค์พระนะครับในในรูปนี้เป็นรูปที่หกนะครับรูปที่หกทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่าเป็นพระที่ลักษณะคือเนื้อเนี่ยไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะดูในเรื่องของการแต่งเชิงช่างหรือหุ่นเทียนให้สังเกตนะครับที่ตามซอกคอหรือตามรอยยิ้มของท่านนะครับหรือตามจีวรจะเห็นว่าลักษณะไม่มีการรอยปากที่เป็นลักษณะหุ่นเทียนที่ชัดเจนนะจะเป็นรอยลักษณะเป็นคมๆนิดนึงนะถ้าสังเกตดีๆนะจะเป็นเส้นๆแต่อันนี้ไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจีวรหรือซอกคอหรือริมฝีปากก็ตามนะหรือทางตรงใบหูก็ได้นะครับสังเกตแต่ว่าพอมาดูองค์พระทางด้านขวามือนะจะเห็นว่าที่ชัดเจนเลยถ้าดูตรงซอกคอจะเห็นเป็นรอยปาดลักษณะปาดด้วยเชิงช่างหุ่นเทียนนะครับเป็นริ้วนะครับเป็นรอยลากไปนะครับจะเห็นได้ชัดเจนแล้วส่วนในเรื่องของตัวจีวรองค์พระเนี่ยก็จะเห็นลักษณะของการแต่งหุ่นเทียนนะมีการคว้านเข้าไปนะครับลักษณะขอบก็ค่อนข้างที่จะคมแต่ว่าคมในลักษณะนี้มันไม่ใช่คมแบบใหม่นะครับมันเป็นคมแบบเกิดการ migration คือเกิดการแยกตัวของเนื้อโลหะแล้วก็มีมีสนิมความเก่าอยู่ด้วยนะครับจะเห็นว่าองค์พระเนี่ยมีความคมชัดกว่าองค์พระทางด้านซ้ายมือนะครับที่สังเกตดีๆเลยจะเห็นว่าที่ตัวจีวรของพระจะมีลักษณะที่เป็นเม็ดเดือดขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะบ่งบอกเรื่องนึงว่าเป็นการเทหล่อโบราณค่อนข้างที่จะมีความเก่าค่อนข้างมากนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปที่เจ็ดนะครับเราจะมาดูเชิงช่างกันนะทางรูปทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่าลักษณะของการแต่งหุ่นเทียนเนี่ยก็มีชัดเจนเหมือนกันนะครับดูแล้วค่อนข้างที่จะดูยากทีนี้พอมาดูรูปของขวามือก็คือรูปของพระหลวงพ่อเงินรูปหล่อขี้ตาที่มีการแต่งหุ่นเทียนค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าให้ดูทั้งสองรูปในเรื่องของเชิงช่างและการแต่งหุ่นเทียนค่อนข้างที่จะแยกได้ยากนะดังนั้นเรื่องของการดูเนี่ยจะต้องมีการดูในเรื่องของตัว ความเก่าของเนื้อโลหะบวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับจะทำให้แยกแยะได้ว่าพระองค์ไหนมีความเก่าในยุคของหลวงพ่อเงินจริงๆนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของร่องรอยการแต่งหุ่นเทียนของรูปที่แปดกันนะครับในรูปที่แปดนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับให้สังเกตว่าทั้งรูปซ้ายมือและรูปขวามือจะเห็นว่ามีการแต่งหุ่นเทียนที่คล้ายคลึงกันมากนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆการแต่งหุ่นเทียนขององค์พระเนี่ยทางด้านขวามือจะเห็นว่าจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่านะครับให้สังเกตดูที่จีวรของพระตรงแขนนะครับจะเห็นว่าร่องรอยเนี่ยจะมีความพลิ้วมากกว่านะครับในส่วนของเท้านะครับที่วางอยู่บนหัวเข่านะครับจะเห็นว่าเป็นรอยเป็นนิ้วเท้าขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าพอไปดูหลวงพ่อเงินทางด้านซ้ายมือเนี่ยร่องรอยของตรงนั้นจะค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดเท่านะครับดังนั้นในพระของหลวงพ่อเงินนะที่มีการทำขึ้นมาในยุคช่วงหลังๆนะครับที่ไม่ถึงยุคของหลวงพ่อเงินมีลักษณะของการแต่งหุ่นเทียนเหมือนกันดังนั้นเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะแยกได้ลำบากนะครับจึงต้องมีการอาศัยดูในเรื่องของการขยายดูเนื้อพระเปรียบเทียบดูด้วยนะครับว่าเนื้อพระเนี่ยก็จะต้องมีลักษณะความเก่าตามที่ได้เคยกล่าวมาแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สี่ นี้จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการดูพระของหลวงพ่อเงินที่เป็นโลหะผสมจะมีการซับซ้อนกว่าพระสมเด็จพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปนักนะครับนำไปต่อยอดให้มีความแม่นยำในการดูพระมากขึ้นได้จากการที่เราดูกล้อง สิบเอ็กซ์ มาแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับว่าท่านจะเก็บสะสมพระของหลวงพ่อเงินหรือพระหล่อโบราณได้อย่างถูกต้องแม่นยำในอนาคตมากยิ่งขึ้นงั้นขอบคุณมากนะครับหากข้อมูลที่ให้ไว้มีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านถูกใจข้อมูลของทางช่องของเรานะครับขอรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับขอบคุณนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวพบกันอีกทีนึงใน อี พี หน้านะครับซึ่งเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ